ไข่
เหี่ยวเหี่ยวหมดแล้วจ๋อ
ไข่จอเป็นไงบ้าง
ไหน ไข่ไม่ตึงเลยจ๋อเหี่ยวมากอะ แต่ก่อนไข่แต่ก่อนไข่ตึงมากเลยฮะ
เหี่ยวเยอะ
อืม แต่ก่อนจับไม่ได้แล้วนี่มันก็จะกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกแต่ทุกวันนี้จับ
ก็ลองเกาดูดิ มันก็กระดุกกระดิกอะ
นะเงียบกริบ
เกาท้องไงเกาท้องไง
แต่ก่อนไม่ใช่อย่างนี้แต่ก่อนแต่ก่อนมันจะกระดุกดิกดุกดิกดุกดิกเลยเนี่ย
นั่นไง
ใช่ครับถึงสวัสดีพี่เก๋นะครับเพิ่งมาถึงฮะ
เก๋ไก่สไลเดอร์ เออ เอ็งทำขาตั้งกล้องได้ไงจ๋อ
มันเป็นคล้ายๆกับหูดนะฮะ คล้ายกับหูดคนนะครับผมเห็นแล้วฮะผมเห็นตั้งนานแล้วฮะตุ่มจ๋อนะฮะ มีเยอะฮะ
โอ้ย
น้ำบ่อาบน้ำบ่ล้างฟันบ่แปรงลงมากิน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  กระพงนึ่งมะนาว จับไข่ยังนิ่งฮ่าฮ่าแซง <coughs> พรุ่งนี้กระติกวิเศษแสนอร่อยจากหลวงพี่คงทำให้จ๋อมีความสุขกว่านี้ครับ ยังไม่มีอะไรเลยฮะ ยังไม่มีอะไรเลยกระติกวิเศษก็ยังไม่ไม่ไม่ยังยังไม่มีอะไรนะกระติกตอนนี้กระติกว่างเปล่าฮะ
กระติกกระติก
ต้องรอผ่านไปอีกสองสามเดือนครับถึงกระติกถึงจะเต็มฮะ
กระติกโดราเอมอนเหรอ <laughs> โดราเอมอนตอนกระติกพิเศษ
จริงจะมาแล้ว จ๋องอนหลวงพี่คน
ยอมพิเศษได้หนึ่งห้าจ๋อโอ้ยผิด
นี้จำไม่ได้ฮะน่าจะจำไม่ได้น่าจะแบบกำลังกำลังคิดอยู่อะไรประมาณนี้ฮะ โอ้ยน่าสงสารตาลิโตนแท้นี่
เอ้ยเนี่ยตอนแรกผมจะได้นอน
อีกสักห้านาทีก็พอแล้ว
อ้าว
ไปนอนแล้ว อืมฮะ
ค้อนมาจอค้อน
ไม่มีอะไรให้จอกินไม่มีอะไรจะ ทำเลยเนี่ย
ดูทำหน้าดิ
อยากกินหมากบัวจอ บักกันยังก็ บักบัวกระยากไหมจอ บักกันละมุดกระยากไหมจอบักทุเรียนกำลังถามเพิ่นอยู่จอเพิ่นสิส่งให้เฮาบ่เนี่ย โอ้ย โทรไข่อุ้ยจอทำไม เป็นอย่างนั้นนะ
ขี้บ่อยนะพี่
ไม่เหมือนท้องเสียนะเนี่ยตัวแดงๆ
แล้วขี้บ่อยไงทั้งปากดัง
โทษนะครับ ตัวแดงๆเนี่ย ตัวแดงนี่น่าจะ ท้องเสียนิดนึงนะเนี่ย
กินมีนี่
เอาอะไรเอาอะไรให้กินเอาอะไรให้กิน
นะ
เมื่อเช้าเอาอะไรให้กิน
อ่ามีมะละกอกับส้มเนี่ย แล้วก็อ่าเขาเรียกอะไร อ่า นมเลยนะ
เล็กตามซอย
ไม่ใช่ซอย
ไวตามิล
ไม่ใช่ไวตามิล ห้องกับนี่ไอใบตอง
อื ม
แล้วก็พี่แม็กก็เอาขนุนมาให้กินอีก
หลวงพี่จ๋อคิดถึงหลวงพี่หอยหอสาธุครับเอาผ้าชุบน้ำแล้วเช็ดให้จ๋อได้ไหมคะเผื่อจะสบายตัว
ก็ไข่จ้อก็ไข่จ้อ
มีผ้ามีความเปียกนี่คือไม่ได้เลยครับ พรุ่งนี้เช้า จะมีญาติโยมใส่บาตรผักผลไม้ไหมครับ ไม่มีครับ ไม่มี ส่วนมากก็มาจาก พี เอฟ ซี ในตลาดละครับ
โอ้ยมีโยมแซวอีกแล้วผมหลับคาไลฟ์สดเมื่อวานนะ
เจริญพรโยมโซดาไอนะครับ
จอเองคนเดียวเลยทำให้ข้าหลับรักหลับคาไลฟ์สดเมื่อวาน
โอ
เองท่องมนต์สะกด
้ยไข่น้อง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 
ก็บีบหัวนมจอดินแล้ว
กาดนะครับ ไม่รับบริจาคซื้อมาเลยฮะ สั่งแมคโครมาส่งเลยฮะ เรามีตู้เย็นแล้วฮะ
มีตู้เย็นแต่ไม่มีของก็ไร้ประโยชน์เลยจอ
เยอะแยะ น้ำเปล่า
น้ำเปล่าเยอะแยะเลยจอ
อืม น้ำเย็นๆนะจอเนาะ พี่ไปเจอตัวหนึ่งอ่ะจออยู่ที่น้ำพองอ่ะ <coughs> ผอมแหลมเลย
เออใช่จอ
ไปนั่งกินตำบักหุ่งมันจอนี่แหละ
กินแต่บอกคือมันน่าจะบอกเออคือแซ่บหลาย